สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะฮะรถเข้าใหม่อีกสักหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นรุ่น อิซูซุ ดราก้อน เพาเวอร์ นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่สาม นะครับหรือว่าปี สองพัน นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับนะฮะเป็นเครื่องยนต์ Direct สองจุดแปด นะครับเป็นปั๊มสายนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้าด้วยสภาพรถจะเป็นอย่างไรนะฮะ นะฮะเรามาชมกันสีสันก็คือเก็บรอบคันให้สวยแล้วนะครับสีสันก็คือสวยทั้งคันนะฮะ อ่ะนะครับส่วนล้อก็จะเป็นนะครับ ล้อจะเป็นขอบสิบหกนะครับ ยางเป็นมิชลินนะครับยางก็พอใช้งานได้นะครับดอกยางก็ยังพอเหลืออยู่นะครับเป็นมิชลินด้วยนะครับ นะสีสันรถเก็บมาให้แล้วนะครับก็จะมีริ้วรอยทั่วไปนะครับจึงมีการเก็บงานสีนะแต่สีรถก็ค่อนข้างบางอยู่นะครับ สีสันพอดูได้นะฮะพอได้ภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับอาจจะมีซีดนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานตามอายุของเขานะครับเบาะก็จะมีแค่ตรงด้านข้างที่มีชำรุดนิดหนึ่งนะฮะแต่ยังเป็นผ้าเดิมของเขานะครับ คอนโซล ไม่มีเจาะนะครับผมนะฮะแอร์เย็นนะฮะคันนี้ เบาะแคป มีครบพร้อมนะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็เล่มเอกสารคันนี้นะครับ นะครับเป็นเล่มแทนรายการเต็มนะครับ นะฮะนี่ครับ ก็ประมาณ สองสาม มือนะครับนะฮะรถจะใช้งานอยู่ที่สกลนะฮะมันจะออกดินแดงๆหน่อยรถก็จะช่วงล่างมีดินแดงๆนะครับแต่ไม่ผุนะครับภาษีเก้าร้อยนะครับ มีโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปแล้วก็ รายการเต็มนะครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมความเดิมนะครับ รถรายละเอียดพวกนี้ก็ยังเดิมดีอยู่นะครับไม่มีคว่ำนะฮะ นะแต่จะมีดินแดงนี่ครับดินแดงก็คือทางบ้านเขาจะเป็นดิน ดินกรวดดินแดงนะครับมันก็เลยจะเป็นคราบดินแดงๆหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่สนิมนะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์ค พวกนี้ยังเดิมอยู่ นะครับ อันนี้จะขายตามสภาพนะครับ นะฮะขายตามสภาพลูกค้าก็มาดูมาลองขับได้นะครับ อ่ามาดูนะครับ สีสันนะครับกระจกจะซีนะครับ นะฮะนี่ครับ อันนี้น้ำก็จะมีฝนตกนะครับ ก็น้ำขังนี่ครับกระจกจะซีดีนะครับ ไม่ผุนะครับสีไม่มีผุนะครับสีสันเดิมบางนะครับ นะฮะ นะครับ ฝาท้ายเปิดกลางแล้วนะครับตัวนี้พวกนี้ก็คือการเก็บสีหมดเลยนะฮะ นะครับแม็กไลเนอร์มีพร้อมนะครับ แม็กไลเนอร์พร้อมนะครับ ด้านข้างก็สีสันก็ยังบางอยู่นะครับ ส่วนจะซีดีนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีดามนะครับ นี่ครับ สีสันก็เดิมๆบางๆได้อยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นกันนะครับความเดิมนะฮะ ครับจะมี นี่ครับเม็ดอาร์คก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่คว่ำนะครับผมนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับไปสามารถนะฮะสามารถไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับ นะฮะ ส่วนภาษีนะฮะเดี๋ยวเราต่อให้พรุ่งนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้ ตลอขนส่งต่างถึงจะเปิดนะฮะถึงจะตรวจสภาพได้ ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกนะฮะ เพราะว่ามันเป็น ดราก้อน เพาเวอร์ แล้วนะครับมาดูห้องเครื่อง นะครับ ดูห้องเครื่อง ขอค้ำตรงนี้แล้วกันนะครับ ภายในนะฮะซุ้มซอกพวกนี้ยังเดิมหมดนะฮะแก้มก็เป็นแก้มแท้แก้มเดิมอยู่คานหน้าเม็ดอาร์คเดิมนะฮะ เพจ นะฮะก็ น่าจะมีการเคยแกะพ่นสีบ้างนะฮะเพราะว่าคานหน้ามันสีมันเปลี่ยนนะฮะแต่ยังเป็นคานเดิมเม็ดอาร์คยังเดิมนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คพวกนี้ยังเดิม แก้มฝั่งนี้ก็เดิมซุ้มซอกฝั่งนี้ก็ยังเดิมนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเป็นตัวกรองพลาสติกแล้วนะครับถ้าเป็น ดากอนอ่าดากอนไอนะครับกรองมันจะเป็นกรองเหล็กแต่ตัวนี้ก็จะเป็นดราก้อนพาวเวอร์แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ส่วนฝากระโปรงกันความร้อนยังอยู่นะครับฝากระโปรงก็เป็นฝาแท้ฝาเดิมนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ พวกนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับไม่มีระบบเผาหัว นะครับในตัว อีซูซุ มันจะเป็น ไดเรกเลยนะครับ อ่ะนะครับเครื่องยนต์ก็เดินเรียบปั๊มดีนะฮะปั๊มไม่มีปัญหานะฮะ ปั๊มดีนะครับลองเร่งดูลองเร่งอัตราเร่งดูนะครับ นะครับรอบขึ้นเร็วมาเร็วนะครับขึ้นปกติเลยนะครับ ปั๊มยังดีอยู่ไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ไม่เขกไม่เพี้ยนนะครับดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ นะนะครับ ไม่มีไอนะครับ อาจจะมีในช่วงที่ร้อนจัดจริงๆอาจจะมีนิดๆก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับอีซูซุนะครับผมนะฮะ หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำเดิมนะฮะหม้อน้ำแท้นะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็น ทองแดงนะครับทองเหลืองหม้อน้ำทองเหลืองเป็นหม้อน้ำเดิมอยู่นะครับ อืมน้ำยาไม่ขาดนะครับ น้ำนิ่งนะฮะ ผมเร่งให้ดูนะครับ นะครับไม่มีฟองอากาศนะครับอันนี้คือปกติแล้วนะครับ ถ้ามีฟองอากาศ โผล่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นประเกนฝาสูบหรือว่าระบบน้ำมีการรั่วนะครับไม่ซ้ำไม่ อาอาจจะมีฟองอากาศนิดหน่อยนะครับบางที่นะครับอาจจะไม่ใช่ประเกนอาจจะเป็นมีจุดรั่วน้ำรั่วก็มีฟองอากาศได้เช่นกันนะครับเราต้องดูละเอียดนิดนึงนะครับนะฮะ อ่ะนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับปกติเลยนะครับ นะครับเครื่องยนต์ดีสตาร์ทติดง่ายปั๊มดีนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับก็ขายตามสภาพอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ต่อรองราคาได้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะของเหลวลูกค้าไปเปลี่ยนเองมารับเองนะครับนะฮะสนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงคันนี้นะครับรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ